ไปดูเขาจับไอ้นี่ไหม ไอ้เขาก็เลยไปเสียง ซี เอ็ม ซี มันเด่นออกมาสามตัวไหม ก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์เรียงออกมา ก็เลยเออเดี๋ยวสมาชิกสับสนเดี๋ยวเราไปเอาเองดีกว่า แล้วพอเราเลขเรามันก็ฟันไปแล้วนะหก นั่นไหมเดี๋ยวเอานอยก่อนเดี๋ยว ให้ตัวรูดบนล่างยังคะโอ้ยลงไปละตัวคุณอะไรอาจารย์ลงในเฟซส่วนตัวก็ลงลงในเพจก็ลงไปเมื่อวานเมื่อวานไลฟ์สดไปแล้วเด้อพี่น้องเอาเดี๋ยววันนี้จะให้อีกทีหนึ่งแล้วรัฐบาลเอาพิมพ์นอยเรา เก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามคือตัวเน้นนะครับ นะ มันเป็นตัวเลือกนะถ้าอาจารย์จะเลือกนะถ้าจะทำเม็ดเดียวฟังจากปากเอาเด้อ มันจะทำอยู่ที่เก้าสามสามเก้าถ้าจะวิ่งรูดสองตัวก็คือสามและเก้า เข้าใจว่าพี่น้อง เออเป็นสามและเก้าทีนี้อาจารย์เลยเอาเก้าที่มันมาพิเศษมาใส่ แล้วเก้าตัวนี้มันจะไปได้พิเศษกับ วี ไอ พี ถ้าเป็นสามมันจะเป็น วี ไอ พี และปกติ เข้าใจปะ แต่จะจะมาลุ้นที่ วี ไอ พี นะถ้าเป็นสาม อาจารย์ก็เลยขอเลือกเอาเก้ามันมีส่วนที่จะมาได้สามหน่อยและที่สำคัญหน่อยพิเศษมันจะมาบนล่างนั่นสินะกับเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง นะเลขเล่าเนาะพี่น้องอ่ะเทียงทางสปป.ลาวเนี่ยก็คือจะมีเลขชุดสี่ตัวก็คือบนกับล่างรวมกันนั่นแหละหลักร้อย ของบนก็คือหลักหน่วยของล่างเห็นไหมอาจารย์ก็เอาล่างกับบนมารวมกันเจ็ดสี่ก็ถึงเน้นเจ็ดสี่กับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ นะครับ อันนี้คือลาวลาวลาวรัฐบาล แกศูนย์และหก แล้วออกศูนย์สาม ดูตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวแรกแล้วก็สิบ สิบหกพฤษภา และมิถุนาก็คือวันที่หนึ่ง นะให้สองและสามนะออกสองเจ็ดสองสองมา และ เดือนหกสิบหกนะครับ มิถุนา ให้สามและหก ออกสามศูนย์ก็คือตัวแรกและเมื่อกี้ วันที่หนึ่งกรกฎาคมให้หกและแปด นะครับ ให้หกและแปดออกอะไรทุกคน อย่าเพิ่งมาไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา เห็นหรือยังทุกคนทีนี้ หกกับเจ็ดถ้า ถ้าแบบนี้อาจจะมองออกไหม ออกไหมทุกคน ออกไหม มองออกไหม เดี๋ยวจะทำให้มองออกง่ายๆ ออกยังที่นี้ รู้ไหมตัวไหนทุกคน เดี๋ยวค่อยปล่อยกันหลัง สักประมาณ วันศุกร์ ตัวเจาะ พอมองออกไหม ทีนี้ ถ้ามองแบบนี้ก็คือเราหาค่าตัวแปร x เด้อ หก x x หก แล้วก็ เจ็ด x x เจ็ด หาค่าของ x เอ่อหาค่าตัว x เราจะเอาอะไรมาใส่ก็ไปหาค่าเอาทุก นะครับ หรือใครมีตัวเด็ดหลักหน่วยหลักสิบอะไร ที่มันแม่นๆก็เอามาจับคู่ เห็นหรือยังทีเนี้ยน่าจะเห็นหมดแล้วนะ น่าจะเห็นหมดแล้วนะ โพสต์ก็ลงให้ให้เทียบเคียงไหมถ้าคนสังเกตตัวเด่นของอาจารย์น่าจะอ๋อ มันมาตัวไหนตัวไหนน่าจะออกเนี่ยอย่าให้ได้เว้าเลยถ้ามันบ่แม่นเนี่ยดีมันอีกไกล อีกตั้งสองอาทิตย์พุ่นนะ นะครับ อีกสองอาทิตย์นู่นออกวันอาทิตย์ที่สิบครับศาสตร์ตัวเลขมาเสริมนะเดี๋ยวเขาจะ